กำลังจะโทรไปด่า
feel แบบว่า feel แบบเฝ้าแฟนแต่งตัวปะ
เปิดถ่ายทั้งแถบเลยไงแล้วก็พอมามันกลายเป็นมีแค่สองจังหวะ ตึงตึงตึงแล้วก็เลย แล้วมาบ่นอยู่บอกว่าเนี้ยเดี๋ยวจะ หาวันหยุดแล้วเอารถไปเข้าศูนย์เพราะมันยัง
Brazil love you Te amo Te amo
ขนาดเปลี่ยนยี่ห้อของ
ปัดอ่ะ
ของแม็กเก้า
เสร็จแล้ว โอ้ เบย์ Thank you so much. Thank you so much for super car.
เพราะว่าพี่เคยให้เขามาช่วยสตาร์ทไม่ติด
ฟ้ารูดซิปพี่
ซิปอ๋อตัวนี้มันชอบไหล
เขาก็มา
กดลง
ให้เลย ตรง
ตัวนี้มันชอบไหล
ให้เราไปเปลี่ยนเราบอกเขาอย่างเงี้ยเราเดี๋ยวเขาจะมีเครื่องมือมา
โอเคครับ
แก้ปัญหาการเขาอะ ถ้าเราเปิดไม่ได้นะ
สวัสดีน้อง
ได้แต่ถ้าเราเปิด
Finish.
ได้ก็ใช้
พร้อมเข้าซีน
เลยยังไงไหนเล่าให้พี่ฟัง
จะกินอีกไหมแม่แม่จะเก็บแล้วนะ
เก็บเลยเก็บเลย Finish ให้ดูลุกให้ดู นี่เป็นบอสพรุนี่
เป็นครู พี่ไปบางเขนจ้า
ฮะ
ไปบางเขนจ้า
แท็กซี่เหรอ เวอร์ไปปะ ว่าไงจ๊ะอ่ะมามามา
มา วันนี้มาในลุคอะไรเอ่ย
วันนี้มาในลุคแท็กซี่ ไม่ใช่เป็นบอสพรูยามเช้า ซึ่งรู้หรือยังว่าโลนี้คือโลเดียวกับ Show Me Love
เฮ้ยพูดเหมือนที่ชาลอตเมื่อกี้เลย
นี่คือบ้านมีนา แล้วก็บ้าน ชิบหายแล้ว มีนาแล้วก็ เชอริน
ซีรีส์เรื่องแรกนั่นเอง วันนี้พี่ฟ้ามากี่โมง
อะไรนะคะ วันนี้มา7 โมง
เป๊ะ
เสร็จสับ แต่งหน้าเองอะไรเอง
เห็นไหมล่ะ
เราโตแล้วเราต้องดูแลตัวเองให้น้องๆเขาแต่งกับช่างไป นะคะฝากติดตามด้วยเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพี่ฟ้ารู้สึกตื่นเต้นมากเลย
เหมือนได้ย้อนวันๆหรอพอกลับมาที่นี่อ่ะ
ใช่ใช่ไม่ย้อนนะไม่อยากย้อน เพราะว่าแบบโอ้ตอนถ่าย Show Me Love ก็ สนุกสนุกเลย สนุก เหมือนได้กลับมาบ้านมีนาอ้าวสวัสดีค่ะ ตาเบะ เอาจริงถ้ากูมีโลโก้กูก็เหมือนเขา
เหมือนเขาเลย
ใช่ นะเนาะโอเคค่ะ
พี่ไปบางเขนนะจ๊ะ
Xin chào พี่ฟ้า Xin chào everybody Te amo te amo
เยี่ยมกระบอก
Gracias อ่า โอ้ ขอบคุณสิงโตจากพี่พัดด้วยนะคะไม่ได้สิงโตมานานมากแล้วว่า
อ่ะอ้วน
ไม่ได้ไลฟ์เลยขอบคุณครับ ใครส่งอะไรมาขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่า
เพราะมันมี EP พี่เอิร์ธแล้วก็
นะคะ
EP พี่หมอก
แคปไม่ทันอ้าว
ตอนแรกอยากเล่นเดี่ยว
มันต้องส่งใหม่อะสิถ้างั้นอะถ้าแคปไม่ทันอะ <laughs> ลำบากส่งใหม่ละ
แล้วจะต้องดูคิวน้อง
แปลกมากเวลาที่เราไม่ได้เจอกันอะเราไม่ค่อยได้เจอกันอะพี่เขาจะผอมลง แต่เวลาจะเจอแฟนคลับทีไรนะ จะบวมขึ้นทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไร มันแสบไม่เจอกันมันกินข้าวไม่ลง มันแสบไม่เจอกันแล้วกินข้าวไม่อร่อย พี่ฟ้ามาแห่เทียนอุบลโอ้อยากไปมากค่ะแต่ว่าคิวไม่ได้เลย ปีนี้เดือนนี้ก็คือ หลายเรื่องหลายราวเลยครับแต่อยากไปมากๆ พี่ฟ้าอยู่ไหนบอกไม่ได้ครับพรุ่งนี้ร้องกี่เพลงประมาณ 3-4 ประมาณนี้ครับ 3-4 เพลงได้ พรุ่งนี้ไปเจอกันได้นะเออใช่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เริ่มร้องตั้งแต่ งานน่าจะเริ่มแต่ 2 ทุ่มประมาณน่ะ
น้องวีกินอยู่ไหมอ่ะ แม่น้องวีกินอยู่ไหมอ่ะ
คิดถึงไหมคิดถึงมากๆคิดถึงมากๆเลย เวสเกตอีกแล้วทำไมอ่ะไกลเหรอ
<laughs>
ไกลเหรอ
ตรงเนี้ย
เหรอ ทานข้าวหรือยังคะเรียบร้อยแล้วครับ อู้ 11,000คือตื่นเช้าจังเลยเลขสวยด้วย111ตื่นเช้าจังเลย Everybody why you so wake up early โอ้ไม่สิบางประเทศเขาไม่ใช่เช้า Come to Colombia
อุ้ยเลือดไหลเหรอ
ดีใจจังเปิดมาเจอคนเก่ง เช่นกันนะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนกันขอให้เป็นวันที่ดีแล้วก็ happy happy ในทุกๆวันนะคะ ใครที่ท้อกำลังทำงานอยู่ Look at me ค่ะ ดูพี่ฟ้าเป็นตัวอย่าง ต่อให้เราจะมีเงินแล้วเราก็ยังต้องทำไปก่อน
มันเลือดไหลเลย มันโดนลุมกัด
เอา
โอ้โห
เมื่อกี้เหรอ
มันแรงไปป้าสามลุมหนึ่งอะ แล้วมันเลือดไหลเลยอะ
เลือดไหลตรงไหน
ตรงหู
เอาทำไงอะพาไปหาหมอปะ อ้าว โอ้ยแล้วมันสะบัดน้ำลายมันฟุ้งเต็มไอ้นี่แล้วน่ะ บอกเจ้าของเขาไหมอ่ะ
บอกแล้วเจ้าของเขาไปทำบุญ
หรือว่าทำเอาน้ำเกลือล้างก่อนไหม แม่ระวังงับนะถ้าระวังไปโดนตรงที่มันเจ็บมันงับนะ
เจ็บนะครับ
หมาโดนกัด หมาของที่นี่ ออกไปข้างนอกแล้วโดนลุม โดนกัดเลย แล้วของไม่อยู่อีก โอ้ยมันดูเจ็บอ่ะ รักทุกคนเหมือนกันนะคะ Thank you for gift guy ขอบคุณค่ะ ไปเห็น ช่วงนี้ต้องระวังอันนี้ด้วยนะคะสำหรับ Account ที่มันไม่ใช่ Account จริง Account ปลอม ของพี่ฟ้าใน TikTok ค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วชอบไป ป่วนในไลฟ์คนนู้นคนนี้ อุ้ย thank you อาร์มขอบคุณนะคะ ต้องดูให้ดีเลยนะคะ ทุกคนต้องระวังด้วย เดี๋ยวเผื่อแบบทักไปหาคนนู้นคนนี้ไปขอเงินไปยืมเงินใครอะไรเงี้ย เป็นแบบมิจฉาชีพเป็นอะไรเงี้ยคือมันเยอะมากเลย ดูที่จำนวนยอด follow แล้วกันเนาะ ว่าอันไหนเป็นแอคจริงแอคไม่จริง เห็นเมื่อวานเข้าไปดูน้องน้องอะไรนะ Enjoy ใช่ไหม เข้าไปป่วนในไลฟ์น้อง Enjoy หนูยังไม่นอนจริงหรอ Thank you for gift guy Thank you เจียมู
แบม แบม แบม
จากเอกวาดอร์ คนไทยเหรอคะ ใช้เยอะ
ได้จ้ะ
ซึ้งมากครับ พี่ฟ้าแทบจะมองไม่ค่อยเห็น คอมเมนต์คนไทยเลย เห็นแต่คอมเมนต์ inter fan เยอะมาก โอเคทุกคนครับเดี๋ยวพี่ฟ้าไปท่องบทดีกว่า จริงๆไม่ท่องหรอกมันไม่ได้มี เยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่าขอ Have a good day guys. Thank you for here. ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ทุกคนรักทุกคนนะคะ พรุ่งนี้มาเจอกันนะ โอเค บ๊ายบาย
สิบรูปลงอ่ะแม่